สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันขึ้นสามค่ำเดือนหกนะครับเป็นพิธีกรรมอะไรครับคุณตาสังคม
เรียกว่าอ่ามันครบรอบนะครับคือว่าเรื่องศาลเจ้าปู่ตา
ครับ
หลักบ้านหลักเมืองของเรานะครับ ต้องมีที่ทำ อ่ามีการประกอบพิธีกรรมเรียกว่าสักการะบูชาแล้วก็เลี้ยง
เลี้ยง
ภาษาบ้านเฮาว่าเลี้ยงบ้าน
เลี้ยงบ้าน
นะเลี้ยงบ้าน
ครับผม
ก็จะมีอยู่ในปีหนึ่งนะเดือนสามออกใหม่สามค่ำ
ครับ ครับ
แล้วก็มาเคลื่อนมาอีกก็เดือนหกออกใหม่สามค่ำอีก
ครับผม ปีหนึ่งมีสองครั้งเนาะ
อันนี้เราทำปีสองครั้ง
ครับ
เราทำตามกิจประเพณี
ครับ
เพราะว่าประเพณีนี่มันมีมาแต่ดั้งแต่เดิมเพราะว่านาแกของเรานี่ก็ว่านาแกนี่เป็นตำนานสารประวัติ
ครับ
บอกแจ้งชัดต่อกันในควรที่
ครับ
พระธาตุศรีคุณที่เรามีอยู่นะแล้วก็ทั้งมีหอปู่ตาด้วยนะที่เราสักการะบูชากันอยู่พระธาตุศรีคุณนะมีตำนานสารประวัติบอกแจ้งชัดต่อกันพระธาตุศรีคุณมองเห็นเห็นเป็นธาตุ
ครับ ครับ ครับ
ในอาวาสทุกอย่างสะอางสี
ครับ
และมีทั้งโบสถ์เด่นเลิศเทิดโสภีนับเป็นที่เชิดหน้าชูตานาแก และนาแกนี้เป็นนาแกถิ่นเป็นแดนดินของภาคเหนือเชื่ออีสานเขตอำเภอก็ใหญ่โตมโหฬารคนก็ประมาณเกือบแสนแดนอุดมทั้งมีปูปลาเนื้อนามากมายนัก
ครับ
พืชผลผักล้นลามล้วนงามสดจากสกลนครทางจรโดยรถยนต์ตามถนนวิถีมีขึ้นใหม่ สี่สิบแปด กิโลเมตรสังเกตไว้หนึ่งชั่วโมงวิ่งได้ไม่ไกลนัก
ครับ
ถ้าจะเลยเวียงธาตุพนมจะได้ชมน้ำโขงลงตะหนักอีก ยี่สิบ กิโลเมตรเศษถึงเขตพักพึงประจักษ์ระยะทางไม่ห่างไกลนะจากนั้นก็เชิญแวะดูแวะชมแขกไปไทยมานะฮะเรามีนะครับเพราะว่านาแกของเรามีอะไรหลายอย่าง
ครับผม อุดมสมบูรณ์
ถ้าจะอุดมสมบูรณ์ถ้าจะขึ้นไปทางภูพานนะฮะ
ครับ
ระยะทางจากนี้ขึ้นไปอีกประมาณสิบกิโลก็จะถึงจุดหมายเรียกว่าวัดอุดมภูพานด่านสาวคอยนะฮะ
ครับ ครับ มีคำขวัญว่ายังไงครับนาแกของเรา
อ่ามีคำสอนบอกว่านะอำเภอนาแกนี่ก็
อำเภอนาแก ทุ่งนากว้างใหญ่
ทุ่งมองลงมาทางล่างนี่จะเห็นทุ่งนากว้างใหญ่
อ่า
แนวไผ่ภูพานเที่ยวด่านสาวคอย
ไปภูพาน ครับ
ล่องลอยลำน้ำก่ำถ้ำพระเวทงามตา
บูชาพระธาตุศรีคุณและบูชาปู่ตาเราด้วยนะครับ
บูชาพระธาตุศรีคุณนะ บูชาปู่ตาเราด้วยนะอันนี้
ถ้ามาอำเภอนาแกเราก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนมาไหว้ปู่ตา
อย่าลืมนะแวะเวียนปู่ตา
ผู้ที่มี ความเมตตาต่อประชาชนชาวเมืองของเรา ปกครองหรือว่าให้การ
ให้การสนับสนุนคุ้มครอง
คุ้มครอง พี่น้องมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับอำเภอนาแกเรานี่แสนดีนักหนานะครับ
ท่าน ครับครับ
มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านที่ได้มาสักการะบูชามีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับสวัสดีครับ
ดีดีดี ครับครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันขึ้นสามค่ำเดือนหกนะครับพี่น้องชาวอำเภอนาแกก็มาเลี้ยงปู่ตาเรียกว่าเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองนะครับซึ่งในวันนี้ก็มีท่านผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่น่านท่านผู้ใหญ่วันนะครับและคุณยายนะครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์คุณยายครับคุณยายอยู่ที่บ้านนี้มานานแล้วใช่ไหมครับ แปดสิบสองปีเห็นขนบธรรมเนียมประเพณีมาตลอดเนาะ เออเป็นแนวใดครับมาอ่า
เกิดก็เกิดอยู่นี่นี่จะ นี่หอตาอยู่ในนี่
ครับ หอปู่ตาอยู่แถวนั้นเนาะ
อยู่นี่นี่เฮือนหลังนี่
ครับ อ๋อเป็นเป็นแนวใดเฮือนเป็นเฮือนบ่
เป็นหอ
เป็นหอ
เป็นเฮือน
อ๋อเป็นหอให้คนมาสักการะบูชาเนาะ เออคุณแม่นี่มีความรู้สึกแนวใดในการมาไหว้ปู่ตานี่ครับ
ผู้ข้ามาตั้งแต่มืดแต่ยังน้อยจนฮอดแปดสิบสองจะมีความรู้สึกแค่ใดสบายใจ
อ๋อ เออ สบายใจเนาะได้มาไหว้เลยเนาะ นะครับ
ตั้งแต่เขาลุงจำเขายายเพลง
ครับ
เพิ่นเป็นกวนจำ
อ๋อแต่ก่อนเป็นยายแพง
อยู่มา หันจัง พ่อไอ้เชง
ครับ
ตายเลยเลยจังไอ้เชงจังเป็น
อ่า โหเป็นการสืบสานมาเลยนี่เนาะ
เออเชื่อเพิ่น
อ๋อ พ่อเสื้อเพิ่นเนาะ
ยาวออกไปใช้เพิ่นกับบ่มาเพิ่นต้องมาตาม้เชื่อเพิ่น
โอ ครับ โหนี่เป็นเสื้อเนาะ
เชื่อตาจำ
เออครับ เมื่อกันก็มือย้ายมาแล้วมีคนเขาทรงว่าคนเขาทรงบอกว่าต้องเอาคุณตาเสงคือเก่าตามเสื้อตามสายแม่นบอกคุณแม่
แม่นฮะแหละ
โอ้
อัน มือตะกกหันตาเพงตาเพงจำหันกะลุงเพิ่น
ครับ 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 ครับ
มากับยายอันเชาะ
ครับยายซอ
มากับพ่อตาเชง
อ่าพ่อตาเสง
มาอีกกะอันตาเชงแบบ
ครับอันนี้คู่มือนี่ตาเสงอยู่นี่เนาะที่เป็นเจ้าจ้ำอยู่ทางเทิงหันเนาะ
จ้า จ้า
โอ้เป็นความนบธรรมเนียมประเพณีสืบสายกันมาเนาะ
เชื่อเพิ่นอยู่ในนี่
อ๋อเสื้อเพิ่นอยู่ในนี่
แม่กกแม่เข้าเพิ่นนั้น
ฮะ ครับ
แม่ แม่บ้านแม่บ้านลือ
แม่บ้านลือเนาะ คุณแม่ชื่อหยังครับ
คุณยายพร
คุณยายพรนามสกุล
นามมาลาด
ครับนี่แหละครับคือผู้ที่ให้ข้อมูลของเรานะครับเกี่ยวกับปู่ตาความเป็นมานะครับขอให้พวกเราที่มาไหว้ในวันนี้มีความสุขความเจริญตลอดไปครับสาธุ สวัสดีครับท่านผู้ชมขณะนี้คุณแม่
อรพินอินทนาชิดจุ้ยค่ะ
อ่าก็ได้นำเครื่อง
เครื่องเครื่องพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ครับ
ที่จะเป็น เกษตรกรจะทำ ทำทำเรื่องสวนไร่นาเป็นการทำพิธีแบบพราหมณ์ฮินดู
ครับ
และเป็นเป็นเอ่อ เป็นสื่อรับยานของพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่พระแม่สรัสวตีและมหาเทพและทวยเทพทั้งหลายที่สิบหกชั้นฟ้าสิบสี่
ครับ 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 ครับ
ชั้นดินสิบ สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ครับ
ทั่วทั้งจักรวาลและอนันตจักรวาลเพื่อมาโปรดสรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย
ครับ ครับ
ให้ได้มรรคได้ผลตามฤดูกาลอันควรให้มีความสุขความเจริญให้มีเรื่องมากกันไป
ครับเนื่องในโอกาสเราเลี้ยงปู่ตาวันขึ้นสามค่ำเดือนหกนะครับ
เราเลี้ยงปู่ตา แล้วก็เป็นวันพืชมงคลวันนี้แล้วก็เป็นวันที่ชาวไร่ชาวนาจะต้องมาไหว้สักการะเพื่อการลงทำไร่ทำนาให้ได้มรรคให้ได้ผล
ครับ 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 ครับผม ครับ
วันนี้ เมื่อได้มาอยู่ที่นี้ก็ได้ทำพิธีอันนี้ให้เพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ สิริมงคล
ของคนนาแก
ครับผม ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับอ่านี่ก็เป็นพิธีหนึ่งนะครับที่มาสมทบกันกับการเลี้ยงปู่ตาของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ท่านนายกธวัชชัยมณีกุลทรัพย์และท่านปลัดนิกุลออดอุบลนะครับก็ได้มาร่วมพิธีกรรมด้วยนะครับ ครับผม ครับ ขณะนี้ก็กำลังผูกข้อต่อแขนคุณลุงเสงเชื้อดวงผุยนะครับผู้ซึ่งเป็นเจ้าจ้ำของปู่ตา เนื่องในวันเลี้ยงปู่ตาวันขึ้นเดือนสามวันแรมสามค่ำเดือนหกครับวันแรมสาม เนื่องในโอกาสเลี้ยงปู่ตา วันขึ้นสามค่ำเดือนหกครับ วันนี้ก็มีญาติพี่น้องชาวอำเภอนาแกของเราที่มีความเลื่อมใสศรัทธาปู่ตาของเรานะครับได้นำ ข้าวปลาอาหาร มีข้าวปลาอาหารมีดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะบูชาปู่ตานะครับ เสร็จจากนั้นก็นำข้าวปลาอาหารมาเลี้ยงกันนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันนี้ เราอยู่ได้ก็ด้วย ปู่ตา ได้ให้บารมีคุ้มครองชาวอำเภอนาแกของเรานั้นให้มีความสุขความเจริญนะครับ วันนี้ก็ท่านนายกธวัชชัยมณีกุลทรัพย์นะครับก็ได้นำทีมงานมานะครับท่านนายกครับวันนี้รู้ อ๋อนี่ก็ คุณลุงกำลังนำเหล้ายาปลาปิ้งนะครับให้แก่คุณปู่นะครับอ่า อ่า ครับสื่อสารกันทางใจนะครับไม่ต้องพูดก็แสดงว่ารู้เรื่องกันแล้วนะครับ <laughs> ทางน้องนี่ก็จะเอาเอาอะไรมาครับ นางฟ้ามามาเป็นบริวารเหรอเออเอาให้คุณตานะครับเออคุณตาก็จะนำมอบแก่ปู่ของเรานะครับนี่ก็เป็น เอ่อนางฟ้ารูปนางฟ้านะครับช้างม้าเพื่อที่จะมาเป็นบริวารของปู่เรานะครับอ่านี่ก็เป็นความเชื่อศรัทธาความเชื่อภาษาทางความเลื่อมใสของคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ อืม แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือเหล้ายาปลาปิ้งนะครับ <laughs> อ่า อ่าเหล้ายาปลาปิ้งนะครับอ่านะฝ้ายผูกแขน เอาฝ้ายผูกแขนมานะครับเพื่อที่จะให้ เจ้าจ้ำนี้ได้ผูกให้ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ขณะนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีความศรัทธาเลื่อมใส ผ่านเจ้าจ้ำนะครับให้ผูกข้อต่อแขนอวยชัยให้พรเพื่อให้มีความสุขความเจริญ ในชีวิต ในการดำรงชีวิตนะครับนี่ก็ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเรานะครับ เรียกเก้าเรียกขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว ให้มีความสุขความเจริญ สาธุ ครับ เป็นเจ้าจ้า ก็เป็นประทัดนะครับจุดเพื่อเฉลิมฉลองนะครับในวันนี้เป็นวันขึ้นสามค่ำเดือนหกนะครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายก็ได้นำข้าวปลาอาหาร เครื่องต่างๆมานะครับ ครับนี่ก็เป็น น้ำมนต์หรือว่าน้ำม้าหรือน้ำเหล้านะครับเมื่อมาสักการะบูชาแล้วพี่น้องก็จะเอาใส่ถุงนะครับเพื่อที่จะเอาไปลดสิ่งต่างๆที่อยู่ในบ้านนะครับลูกหลานให้มีความสุขความเจริญนะครับนี่ก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีครับ การจุดประทัดนะครับเพื่อเป็นการ บวงสรวงของปู่ตาเราครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นศาลหลักเมืองเก่านะครับ ซึ่งได้ ถอดถอนแล้วก็ย้ายมาไว้ที่ศาลหลักเมืองใหม่ของเรานะครับ นี่ก็คือ ช้างม้าวัวควายนะครับที่นำมา เป็นบริวารของปู่ตาของเรานะครับ และอันนี้ก็คือ ควายนะครับก็คือเต่านั่นเองนะครับควายถามท่านว่า <laughs> คือ ปู่นี่ก็นิยมที่จะรับประทาน ควายถามนะครับก็คือเต่านั่นเองนะครับ ก็จะได้พอถึงวันมาก็นำมาปรุงเป็นอาหารนะครับเลี้ยงแขกเลี้ยงคนแล้วก็ถวายปู่ตาของเรานะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นตู้รับบริจาคนะครับบริจาคเพื่ออะไรครับท่านปลัดนิกูลครับ
ไปบำรุงศาลครับค่าน้ำค่าไฟ
ครับ ครับผม
พัฒนาปรับปรุงให้ดี
ครับ
ให้สมบูรณ์
ครับ
ขึ้นเรื่อย
ครับผม เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านนำมานี้
ๆคุมดูแลโดยคณะกรรมการ
ครับผม
ฝ่าย
ทุกฝ่ายนะครับครับเงินทุกบาททุกสตางค์ท่านที่นำมามอบ
ทุกคนมีส่วนร่วม
ครับแล้วก็
ตามกำลังศรัทธา
เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นการตอบแทนนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ทางเทศบาลนั้นได้ดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ
อันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่เสื้อแดงไม่ใช่อะไรครับมาทำบุญ
อ่า ครับมาทำบุญร่วมกันนะครับกรรมการชุมชนของเรานะครับประกอบไปด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับรายงานตัวท่าน
แปดหมู่สี่หมู่แปด
ครับท่านโดยผู้ใหญ่น่านหมู่สี่
ประธานชุมชนที่ว่าการ
ครับท่านวัน
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด
ครับครับผู้ดูแลนะครับ
คณะกรรมการ
ครับคณะกรรมการทั้งหมดนะครับ
ฝ่าย ต่างๆ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่นำสิ่งดีๆนี้มาสู่อำเภอนาแกของเราครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับอันนี้ก็เป็นเงินจตุปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอนาแกทั้งหลายนะครับนำมาบูชาปู่ตาของเรานะครับคณะกรรมการจาก เทศบาลนะครับ ก็ได้ มารวบรวมจตุปัจจัยเพื่อใช้ในกิจการของปู่ตาของเราต่อไปครับ
ได้ได้หยังก็ฝากลูกน้อง
มาร่วม บริจาค
ครับในวันนี้ได้เท่าไหร่ครับ
พัฒนา
ครับ
ต่อเติมศาลหลักเมืองวันนี้
ครับอ่า
เป็นจำนวนเงิน
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ
ครับ ครับนี่คือเงินนะครับนี่อยู่ในมือท่านรองนายกนะครับคือเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทนะครับขออนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านที่มีจิตศรัทธาในคราวครั้งนี้นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ
บางส่วน
ครับผมครับสาธุครับ
มีผู้มาต่อยอด
ที่ตั้งเป็นสง่าอยู่นี้ก็คือศาลหลักเมืองปู่ตาอำเภอนาแกของเรา วีซีดีชุด ความเป็นมาของศาลปู่ตาอำเภอนาแกชุดนี้อำนวยการผลิตโดยท่านนายกธวัชชัยมณีกุลทรัพย์ ท่านปลัดนิกุลอ่อนอุบลและ Bunluean Simali เป็นผู้รวบรวมและถ่ายทำครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ที่มาสักการะบูชาและทุกๆท่านที่ให้ความเคารพนับถือโดยทั่วกันเทอญ